สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน เป็นเมนูอาหารจานเดียวที่กลิ่นแรงมากแต่ว่าอร่อยมากเช่นกันนะคะ คนชอบก็อาจจะชอบเลย คนไม่ชอบก็อาจจะอีเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันรวมเอาของเหม็นมาอยู่ด้วยกัน วันนี้เราจะทำเป็นวุ้นเส้นผัดชะอมไข่แหนม เป็นเมนูอาหารจานเดียวที่ มีความ กลิ่นค่อนข้างแรงมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ทานชะอมได้ทานแหนมได้เนี่ยก็น่าจะชอบเมนูนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเรานี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ มีแหนม มีวุ้นเส้น แล้วก็มีชะอมนะคะ นอกจากนี้ก็จะยังมีเครื่องปรุงรส พวกซอสหอยน้ำตาลน้ำปลาอะไรเงี้ย ก็ปรุงตามรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะ เพื่อนๆเราก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะ มันจะได้ไม่มันเยิ้มเกินไป เอานิดเดียวก็พอ แค่พอผัดไข่แล้วมันไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็ถ้าใครเปลี่ยนจากแหนมเป็นอย่างอื่นเนี่ย ก็ให้ใส่กระเทียมสับอะไรเงี้ยไปด้วยก็ได้นะ แต่ว่าเรามีแหนมอยู่แล้ว แล้วในแหนมเนี่ยมันมีกลิ่นเครื่องที่ค่อนข้างแรง เราก็เลยไม่ได้ใส่กระเทียมแล้วนะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็ ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ผัดเขานะคะ ให้เขา แตก พอไข่เริ่มมีความสุกเป็นครีมครีมเนี่ยนะเพื่อนๆ เราก็จะใส่แหนมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากัน ผัดจนแหนมเนี่ยมีความหอมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงรสนะคะ ปรุงรสของเราก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่ซอสหอยไปนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาน้ำตาลแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าแหนมเนี่ยมันมีรสชาติที่ค่อนข้างจัดอยู่แล้วนะ อันนี้นะคะเราก็ใส่ ซอสหอยน้ำปลาน้ำตาลลงไปแล้ว เราก็ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันให้วุ้นเส้นมีความสุกด้วยนะคะ เราใช้เป็นวุ้นเส้นสดนะเพื่อนๆ มันจะเหนียวนุ่ม แล้วก็ใช้ง่ายดีนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำให้มันอ่อนตัวเหมือนวุ้นเส้นแบบวุ้นเส้นแห้งเนาะ พอเราผัดจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ เพื่อนๆก็ลองชิมรสชาติดูว่ามันจัดถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ พระเอกลงไปก็คือชะอมนะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย อัตราส่วนเนี่ยเพื่อนๆกะเอาได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละบ้านนะทำไม่เท่ากันอยู่แล้ว อย่างเรากินคนเดียวนี้เราก็ไม่ได้ผัดเยอะนะคะ ผัดเป็นกระทะเล็กๆ เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครกินชะอมกับเราเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะคือหน้าตาของวุ้นเส้นผัดชะอมไข่แหนมของเราในวันนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายใช้เวลาทำไม่เกินสิบนาทีเลย แต่ว่าอร่อยมาก ใครที่ชอบกินอะไรเหม็นๆแบบนี้นะ รับรองถูกใจแน่นอนนะคะ ชะอมก็คือพอมาผัดแล้วมันจะมีทั้งความแบบความหอม ความมันความหวานอยู่ในตัวชะอมนะคะ ก็ ใครชอบก็ลองเอาไปทำรับประทานกันดูค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะติดใจกันนะก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ